ใช่เข้าเกมละ ไอ้เหี้ยตลก Helldiver เมื่อกี้โดน body block เอเขาเรียกว่าอะไร เอที่มันแบบเดินแล้ว melee ใส่เรา จำชื่อมันไม่ได้เออแต่แม่ง body block ใส่กู <laughs> ลามไปยันเกมนั้นเลยว่ะ
มาเดี๋ยวกูเชิญไป
ได้เหรอ กินเลรอ อุ้ยอร่อย แล้วไม่กินเลนานมาก
เฮ้ยทำไมกูไม่เห็นชื่อมึงขึ้นมาเพื่อนอ๋อเนี่ยมาละ
ขึ้นอยู่
เชิญแล้วครับ let's go let's go มา
มาจอมาละ โอ้ หลุดเอามาละมาละมันโหลดสองรอบอ่ะ
ready แล้วไอ้น้อง ready แบบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยเฟ้น
ได้ มา เอาว่า
The Zeds are close. Safety's off.
มา
อุ้ยเพลงโคตรมัน Defend the Crown อุ้ยเพลงมันมาก
กูเพลงแล้ว ผมกูเพลงไฮดราว่ะน้อง
เพลงแบบล็อกจังหวะเร็วอะ
สี
heavy อะ เมทัลเลย
ทำไมตอนนี้เพลงกูไม่ขึ้นวะ เพลงกูค่อยๆเนิบว่ะตอนนี้
น่ะ เออแน่เนิบอยู่ อุ้ยมัน อุ้ยตัวกูทำไมรู้สึกวิ่งเร็วกว่าปกติวะ
อยากให้แม่งเป็นเพลงเดียวกันนะ
มันไม่แชร์เพลง เออนั่นแหละ ยิงตัวหลังแบบ ไอ้ห่านี่แม่งเอา
กูเผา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 
มีด บล็อกยิงไม่โดน
เผา เผาเผาเผาก็มองไม่ได้เผาก็มองไม่ได้
อุ้ยมันว่ะมันว่ะ
ยึดถึกจังว่าเฮ้ย
ทั้ง มันทั้งเพลงทั้งเกมเลย headshot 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 อุ้ยโคตรเท่ โอเคเคลียร์ Gunslinger ครับ direct hit อุ้ยก่อแม่งว่าก่อแขนกูล่วงไปซะ ใช้ปืนพกมาอัพเวล survivalist
เรียบร้อยหัวแตก
ไอ stack
Bon.
ยิงหัวนี่แม่งนับด้วย
Come see me. The pod's safely open. Nicely done.
เอาว่า
ตื่น
A good day's work and everyone survived.
เอาว่า เป็นเอาไหม
ซื้อของซื้อของจริงใช้ปืนเดิมก็ได้เนี่ย
อาจจะ
You're running low
ยิงหัวเดิม
ลองระเบิดซาบอดเอาว่าดิ
on ammo. Buy some.
เดี๋ยว
You threatening me on?
กูใช้ปืนเดิมแล้วกัน
เอ้ย
skip เลยไอ้เฮีย
Are you freaking crazy?
มีไหนวะ หาไม่เจอเว้ย ซาบอร์ดเอาว่าของเคนจิ เราแน่ไปสลับเปลี่ยนเดี๋ยวเอาลงใหม่
Pod closed. Go make a difference.
เอาว่า
เอาว่า โอเคเจ
โอ้ โอ้ย
เพลิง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 
ล่องหนนะ
เพลิง
เอ้ยล่องหนแล้ว ทำไมล่องหนเยอะวะ โอ้ยกูยิงไม่โดนหัวเออโดนทีสโลเลย
เจเจ เฮ้ยลงไปไหนลงไปไหนไอ้ตัวเล็ก
แน่ลงมาหาเรา เออเนี่ยมาหาเราอยู่
ลงไปก็ไหม้ไปลงไปก็ไหม้ไป
อุ้ยไม่เลย อุ้ยหลังเข้างี้ เดี๋ยวเราย้อนไปดูคลิปเก่าๆที่เล่นตอนนั้นเนี่ยว่ามอนมันเปลี่ยนไหมหรือว่ามอนมันเหมือนเดิมวะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่ไหม ไอแมงมุมเนี่ยเหยียบหัวอะไรได้อะจำได้อยู่
ใช่เหรอ
เออลองเหยียบหัวมันเลยแล้วมันจะมึนอะ
อ๋อเออเออใช่มันจะมึนเฉยๆ
กระโดดเหยียบอะ <laughs> เฮ้ยหัวไม่แตกวะเออแตก เดี๋ยวฮิวแป๊บโอเค
เพลิงเพลิงกูเพลิงกูเผากูเผา
อุ้ยเยี่ยมอุ้ยมันเลย เอ้ย เข้าหัวเข้าหัว อุ้ยอุ้ยไหลหัวเลย <laughs> แม่นว่ะ กันสลิงเกอร์เท่จัด
เฮ้ยตัวท้าย
That was the last one. Get to the indicated pod for resupply.
มันบอกว่าตัวกูเป็นตัวเคลียร์ไอ้ตัวอ้วนกับตัวแมงมุมเลย
Pieces?
อ๋อเออดีนอนดี ไอไฟมันทำให้มันสตันด้วยนี่
ใช่ มันสโลว์
แม่น เออทำให้มันสโลว์ด้วยไม่ใช่สตันพูดผิด อ่ะ M1911 นั่น เดี๋ยวหยิบแผ่นเลมากิน
ปืนพกน่ะ
Back to it, mes amis.
อร่อย
เราเล่นแถวนี้แหละเป็นสุดยอดแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปท่าช้างอย่าลืม เออโล่งเลย พรุ่งนี้เมาหนักแน่เตรียมตัวนั่งแก๊ปไป
โอ้ย
อืม
ปกติมึงไปมึงก็นั่งแก๊ปนะ
ใช่เออไปกินก็ต้องไปนั่งไปอยู่ละ เมาแน่นอน
แต่มึงเคยกินจนอ้วกไหมเบน
ไม่เคยนะไม่เคยอ้วก แต่เคยเกือบอ้วกอ่ะ
ไม่เคยเมาจนอ้วกเลย
เคยเกือบอ้วกอยู่
ไอ้เหี้ย
ที่
อยากลองไปกินไก่เบนมาไอ้เหี้ย
ตอนที่เราไปวอร์มอ่ะแต่ว่า ไอเกือบอ้วกเนี่ยคือแบบ เพราะเราไปดื่มเบียร์มั้งมันก็เลยเกือบอ้วกอ่ะเหมือนเราแพ้เบียร์
โอ้ย
แล้วก็พวกแบบ มิกเซอร์อ่ะเออมิกเซอร์กับเบียร์ทำให้อยากอ้วก
กลิ่นมันใช่ไหม
อืม
ส่วนใหญ่ที่ว่าเขากินมัน
แต่ถ้าเหล้าหรือเบียร์เฉยๆแม่ง เออบางทีเออมันก็ไม่อ้วกนะ โอ้ย
เออกูจะตาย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 
ทำไมกูโดนหลัง อ๋อไม่เอามานั่นกัน เราเจ็บหนักเหมือนกันเนี่ย ฉีดยาแป๊บ นี่เหยียบหัวแม่งเลยเอ้ยหุ่นยนต์เฮ้ย14ตัวละ
จะลองกินไก่ French มาเฮีย
โอ้ เนี่ยไปแหละ
โอ้ย
ถ้าช้างไม่มา
ไม่ได้ไปเองนะ
แต่มาไม่ได้ใช่ไหมเอ้ยมาได้ใช่ไหมแบบว่าถ้าจะมา
แต่ว่ากูเพิ่งกลับบ้านเนี่ยวันกูเพิ่งไป
มันไกลเนาะ
ใช่
เอ้ยเรียบร้อย
Pod is open again.
โอ้ยตอนนี้เกือบตายเฮีย
Let's get you restocked.
สวยงามเกือบตายเหมือนกัน <laughs> ไม่ตีโคตรแรงเลย
I like it when everyone makes it out alive.
ตังค์มีเท่าไหร่ละ
มันโถม
900เฮ้ย
Your teammates could do with healing.
มันราคา เท่าไหร่นะ 1,500
Less talk, more focus.
เดี๋ยวนะถ้าขายนี่ 400
ไม่ของกูยังไม่ซื้ออะไรแล้วกัน
โอ้ตังค์ยังมาถึงเลยอะเอาปืนเดิมกัน แ
กูยังไม่ซื้ออะไรเลยเอ้ยกูซื้อ flamethrower ว่ะเฮีย
ต่ขอซื้อเกาะก่อนเลย
นี่เลยสัตว์
Anyone at death's dark door?
เมื่อกี้รู้
มา
Decent.
ใครมากูเผากันนั่นแหละ
สึกว่ายิงไม่ทันไหมเอาไหมกลับไปโถงกว้างใหม่ดีกว่า เฮ้ยปืนอะไรเนี่ย
เออของกว้างเหรอ
อ๋อปืนคอมมานโดอะ
Protect the area.
เฮ้ยเอ้ยโอ้ยมันนี่ว่ะ
ปืนเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยเฟซกูปิดประตูกูซีลมานี่นี่
อ๋อกันจุดเหรอ
เออกูซีลประตูให้ห้ามออกมาเราโถมเลยเราไปเล่นด้วยกัน
เย้
ถือไว้ถือไว้ โอ้ยมาเลยว่ะมันมาตรงซิลตรงซิลตรงซิลเลย
หรือว่าเรา
รอเลยรอเลยรอ
ซีลไปเรื่อยๆข้างๆก็มา
เห็นกูซิลแล้ว
โอ้ยไซเลนแม่ง
เก็บไว้อื่นกัน
Step closer.
เอ้ยซีลจะแตกแล้ว
445s.
แตกโอ้ยไซเลนไอ้เหี้ยเจ็บ
อุ้ยแรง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 
แรงมากเลือดเราลด โอเคไซเลนตาย ไอ้เหี้ยหุ่นยนต์ พอ up perk reload เร็วแล้วแม่งดีวะ reload เร็วมาก เดี๋ยวนี้คือแบบ ยิงปืนพวกยังไงยิงปืนกลอะ
โอ้ยกูโดนลุมเป็น
แป๊บนึง เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ชอบกิ้งใหม่ๆฮะนี่กูยิงไม่โดน โอ้ย
Fantastic work.
เอ้ย quest ผ่านเลย
Area remains unbreached.
เฮ้ยครบแล้ว ผ่านเร็วมาก
เอาเมื่อกี้กูไม่เหยียบหัวมันนะ
โอ้ ยเรื่อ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 ย
มาเดี๋ยวยิงให้ เอ้ยมันติดเรียกมันโง่
เฮ้ยมันยังไม่ตายเหรอมันถึกจังวะ
เออกว่าตาย
45 caliber works every time.
โอ้ยอึดมาก
โอ้ยหน้ากูแดงเลยเวน
ไซเลนโอเคแตก
เอ้
Your work was flawless.
ยเฮ้ยมีคนเข้ามาช่วยแล้วป่ะ
เออกว่ามีคนเข้ามา
Go heal your teammates.
it's me เอาว่ะ ดูปิงนี่น่าไม่ใช่คนไทยปิงแบบนี้
I'm reloading!
เล่นระเบิดด้วย
เนี่ยเกือบตายเมื่อกี้
How's everyone for ammo? That's the stuff. I'm stocked, thanks.
โหแล้วไกลยังวะ
โอ้วิ่งมาเหลือ20วิแล้ววันนี้
I'd kill for my old PVS-7.
เออกว่าถึงโอเค
Alors, you need ammo. That's a hint.
อุ้ยตังเอ้ยได้ตังเยอะโคตร ซื้อไปเลย AF คู่
อัป เกรดเลยแล้วกัน
The Lord is my refuge and my fortress, my God, in whom I trust.
โอเค แล้วก็กระสุน อ่ะหมดละ กลับไปอยู่ที่กว้าง
Last chance. I have to power down the pod.
ที่กว้างอยู่ทางไหนวะ
มากลับอยู่ที่โล่งกว้าง
เออเนี่ยตรงนี้ เออไม่ใช่อันนี้มันอ๋อฝั่งหลังนี่ว่ะ ข้างหลัง
More Zeds on the scope.
เออนี่ก็ได้ตรงนี้กว้างกว่า
เออตัวนี้ก็
Back to it, mes amis.
ตรงนี้กว้างกว่าตะกี้
กว้างกว่าที่นั้นหน่อย
อุ้ยเฮ้ย ปืนเลยวะ
ปืนเพื่อนเหรอ
ไอ้เหี้ย
Yeah, gotcha.
ทำไมเหรอปืนเพื่อนมันทำไมวะแต่เสียงดังมากเลย
มันระเบิดแบบมันอย่างกับนิวเคลียร์ลงอะไรเงี้ย
เอออุ้ยแรงแรง ปืนเพื่อนโคตรแรงเลย ดีว่ะ
เดี๋ยวกูซีประตูก่อน อย่างนี้
เฮ้ยตัวพุ่งมา
อุ้ย
Come on, come on! Way more where that came from.
เอ้ยเอ้ยเรื่อยเรื่อยเรื่อยโอ้ยไซเรนนี่เหี้ย้
เฮ ยโอ้ยเพื่อนตายเลย
เจ็บเจ็บ เอ้าโดนอะไรอะระเบิดตัวเองเหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวเราเล่นเรื่อยกันไอ้เหี้ยเรื่อยเรื่อยสองตัวเลยมาหนึ่ง
เรื่อยเรื่อยสองตัว
เดี๋ยวเรายิงให้มาหนึ่ง
เชียร์เพชรไหวไหม
ไหวอยู่ไหวอยู่ ลบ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 
เฮ้ยลองอันมุม
เฮ้ยตายตายโอเคเลือดตายสบายละ
เฮ้ยมีตัวพุ่งมันเอาคู่
ตัวพุ่งด้วยเหรอ กำลังไปช่วย
โอเคตายมั้งอ่ะ
ยังไม่ตายไม่ตาย ไอตัวพุ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ย damage เผากูคูณ3ด้วยว่าโคตรแรงไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยตายตายยังวะมันต้องยิงตรงหน้าอกหรืออะไรวะไอตัวพุ่งอ่ะ
ใช่มีตัวของหัวมีสองที่
Up the trading controls and upgrade your gear.
เออตรงหน้าอกรู้สึกยิงไม่ค่อยเข้าเลยปืนเรา
โอ้เกือบตายอย่างงี้
เอาตรงนี้นี่ว่ะเออง่ายๆเลย
เอาตรงนี้เลยเอ
You took some losses out there. Shake it off, learn, do better.
กระสุนเกาะนี่สำคัญมากเลยมันช่วยจริง
Could do with night vision out here.
โอเคกูพอละ ready แล้ว เกือบตาย
พอน เอาระเบิดมาด้วยเดี๋ยว
เพื่อนเราแม่งตายเลยอะแต่ตะกี้เพื่อนเรามันยิงประตูนี่แม่งอยู่กับนิวเคลียร์เป็น
Not ideal.
ไม่เสียงระเบิดโคตรดังแต่เราไม่
แต่ประตูมัน
เห็นเนี่ย
ประตูซ่อมไม่ได้วะไม่มี support
More Zeds on the way. Start to wrap things up, as they say.
support
เราอยู่แถวนี้ไหม
มันอยู่แถวเนี้ยแหละ
ไปกินเลยแล้วกัน
skip เลยโอ้ยปืนลั่น
Reloading.
เดี๋ยวกูเข้าประตูนี่ประตูนี่ไม่ชอบมาไอ้เหี้ย
เลอย่างมันชอบให้น้อยแม่งขายอากาศจริงด้วย ถุงมา
ไอ้เหี้ยถุงตั้งใหญ่แม่งเปิดมาจะลมเลยอะลม
Hurry up. Zeds are getting closer.
จริง
ตีหน้าเลย
ทำไมมันไม่เอาแบบยัดเต็มถุงเนาะ
มึงชอบกินรสอะไรเป็น
กลัว ตอนนี้กินรสสีเหลืองๆแต่รสโปรดแล้วสาลาย อ่ะ
Keep the area secure.
สีเขียวๆอ่ะ
อ๋อเออ
เออเราชอบรสนั้นมากละมากสุดละ
เฮ้ยต้องไป defense โอ้ยตรงนี้เลยนี่หว่าเคเดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้
แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ซื้อแล้วแม่งไม่คุ้มแม่งแพงด้วย
เอาดิ
เอ้ยไอพวกวิ่งมาแล้วว่ะ
More shooty shooty bang bang, please.
เอ้ยเพื่อนเราเปลี่ยนคลาสเป็นไอ้นี่ว่ะ Berserk เอ้ย
เฮ้ย เชียนี่เชียนี่เชียนี่เชีย
ไซเรนมาไปนึงเดี๋ยวจัดการมา
Sure.
แตก
A decent beginning.
อ่ะเราคุมหลังอ่ะเอ้ยเพื่อนจอยมาละ
Let's call that
เฮ้ยสวย
คนจีนด้วย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บกูโดนน้ำอะไรเขียวๆเนี่ยเลือดลดโคตรเร็วเลย
เออนะไอ้ของไอ้ตัวอ้วนอ่ะ
เออ
โอ้ยแสดงว่า
แม่งเร็วพอไซเรนเลย เอ้ยเอ้ยเหยียบหัวมันแป๊บโอเคตาย reload แป๊บ โอเคแตก อุ้ย
เฮ้ยตัวเลื่อยปะ
เล็งหัว
Fantastic work. Area remains unbreached.
เอาของนี้ก่อน
โอเคแตกแตก
ครบละครบละครบละ
อ๋อ quest ผ่านแล้วเนี่ย
เดี๋ยวตัวเลื่อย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 เอากูเอากู
เรารัวเรารัวเรารัวโอ้ยแตกเลยโอเค รัวปืนนี้แม่งตาย เชื่ออะไรอ่ะซื้อ DLC ปืนก๊อกอ่ะโคตรดี ปืนก๊อกมันจะโหดกว่านี้
เผากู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 เผาโอ้ยตายเลย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
That's the stuff.
ไอ้ฮะ
หมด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 ตัวท้ายหมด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 
โอ้ยหุ่นยนต์นี่ว่ะ
เอ
เออนั่นแหละแม่งยิงกู
Your work was flawless.
ไปเติมกระสุน
โอ้ยเหี้ยตัวเผาแม่งมันว่ะ
มัน
You know how to stay alive out there.
แม่งทำให้พวกนั้นเดินช้าด้วยอ่ะ
โอ้
A good instinct.
โคตรดีมันเดินช้าลงเลยตอนมันเหยียบไฟอ่ะ
ใช่ อัพ skill แบบ
Hardly see a damn thing.
พื้นไฟคูณ 3
You're running low on ammo. Buy some.
slow ด้วย
Duo AF
Feeling grand, aye.
อ่ะซื้อแมกนัมมาด้วยเผื่อยิงพวกตัวใหญ่
There's Zeds on the scope.
Duo Magnum โอเค
เฮ้ยกูพร้อมแล้ว
Must close the pod very soon.
ตอนนี้
คือแม่งไม่จำเป็นต้องอัปเกรดปืนเลย <laughs> อัปเกรดแม่ง
เออของกูอัพตันละไฟโคตรแรงนั่นแหละ
มันเพิ่มนิดเดียวเองอะปืนพกแล้ว เพิ่ม damage ประมาณ แบบ
Good stuff.
1 เซนติเมตรอะแต่ว่า
Now, how about some
น้ำหนักเพิ่มมาโคตรเยอะ
ป้ากลับที่เดิมเพชร
ปะ
Break time's over. Get back to work.
อร่อย จัง เวลสุดท้ายนี่
More Zeds inbound.
อ่ะกลับมาที่เดิมเลย ตอนนี้แม่งกันโคตรง่ายเลย จูกได้เรื่อยๆ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมาอย่างไหนเนี่ย
แม่ง แม่งมวยไทยเนี่ยนี่
จริงๆมันไม่ตีธรรมดายังไม่ว่าแม่งกิ้งหลบด้วยอ่ะกิ้งซ้ายกิ้งขวา
โอ้คนเยอะ เฮ้ยคนจีนเปิดไมค์ว่ะ
สวัสดีครับ นี่เปิดไมค์สู้คนจีน เขาแน่กดพับหน้าจอแล้วอ่ะแล้วแบบเผลอไปกดโดน Caps Lock อะไรเงี้ย
เออ
Start. Now finish the job.
เอ้ยอุ้ยไซเรนเจ็บเจ็บเจ็บเอ้ยมีหมอด้วยเหรอใครเป็นหมอ เอ้ยคนจีนเป็นหมอ เย็ด
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งตีลังกา
เอ้ย เลื่อยมาเลื่อยมา
เฮียเฮียเฮีย
มันโดนแม็กนัมกูเอ้ยยังไม่ตายเหรอเออตายละว่าแม็กนัมหมดแม็กเลยนะ ไม่ตายได้ไง เอ้ยไอ้ห่านี่มา
โอ้เผาลง
เอ้ย อุ้ยละรัวจนหมดแม็กซ้ำมาหน่อย
เผาอยู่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 
อุ้ยแม็กนัมสองแม็กเลยยังไม่ตายอีก
โอ้ยตอนนี้มันถึกว่า
สามแม็กสามแม็กแม็กนัมสามแม็กแม่งตาย
มีตัว
เห็นละ
Consider that one.
โอ้ยตอนนี้เป็นกระสุนวะตอนนี้เป็นกระสุนวะ
กระสุนรถไอตัวใหญ่เนี่ยแม่งแดกกระสุน โอ้ยแม่งต่อยเพื่อนกูกระเด็นเลย โอเคตาย อุ้ยมัน ชอบสโลว์มากเลย
เฮ้ยกระสุนกูหมดแล้ว ไฟกูหมดไฟกูหมด
เราซื้อมาสองกระบอก
หมดไฟหมดไฟ
กระสุนเหลือเฟือกระสุนเหลือเฟือ ข้อดีของการมีสองกระบอก
เอ้ยกูเปลี่ยนปืนก่อนนะ
ไม่ดิ ต้องเรียกว่าสี่กระบอกเพราะกูถือคู่ เอ้ยไม่โดนไม่โดนนี่จะตีกูเหรอ เย้ แตก วู้เหลือสองตัว สบายปิดไฟ
You have a big
แป๊บ
โอ้ยเท่
battle coming up. This equipment is an investment.
Get to the trader pod
ชิวนี่หว่าเฟน
มาพร้อมบวกบอสชิว ชิว
There's one flesh pound that will not be coming back, thanks to you.
มา พร้อมบวกฟอส
ให้บอสล่องหน
I've got plenty.
เลยไม่เคยชนะบอสล่องหนได้โดย
Bonjour.
ไม่ตาย
Come and get your tools of trade.
โตฟิลเลยกู
Ammo's fine. Cheers.
เฮ้ย คนจีนเหมือนเดิมไอ้เฟนตั้งเรือไหม
ไปหน่อยนะเดี๋ยวด่วนเกาะเหลือ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาไปหมดเลยอยู่ไหน
นี่
You owe me a beer.
ครบแล้วเราซื้อหมดแล้ว
My collection plate runneth full.
เออัพอัพเกรดสวย มา
For you, my friend. Don't mind if I do. Anyone need a bit of...
Last chance. I have to power down the pod.
บอสมันจะมาจากไหนวะ
มากูพร้อมเผาแล้ว กูบอกเลยไอ้เหี้ย damage ไฟกูแม่งเผาบอสเลือด low โคตรเร็วอะกูไปลองมาเยอะ
Pod's closed.
โอ้
Go make a difference.
ดีดีดี
โอ้ยตัวนี้
อุ้ย ไอ้ห่านี่ชอบเรียกพวก
ยิงแล้วอกก็ไอ้พวกแต่พวกที่มันเรียกมันบางเลยแต่ยิงไม่กี่นัดก็ตายแล้วถ้าลูกซองยิง
เนี่ยแต่เรามีแบบ ลูกโม่อะมา
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอามาแล้ว
อันนี้ลูกน้องปะ
เอาลูกน้องมันนี่ แล้วกู
เฮ้ยแล้วพ่อมันอยู่ไหนวะ
ก็ยัดแมงนัมไปทั้งหมดเกลี้ยงเลย
เฮ้ยพ่อมันอยู่ที่เพื่อนเพื่อนอยู่ที่เพื่อน
โอ้ยตายยากไว้นะฮะนี่
เฮ้ยตัวจริงเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วกำลังยิงมันอยู่ อุ้ยอุ้ยปืนไฟเผาโคตรเร็ว
เออเร็วมากดูดิ
มันต้องยิงจากข้างหน้าแล้วรู้สึกยิงจากข้างหลังไม่เข้าเลยวะ
เฮ้ยตรงหน้าอกมันอะ
เออต้องข้างหน้าเท่านั้นวะ
Good as new.
กูทะเลเพลิงกูทะเลเพลิงกูทะเลเพลิง
Ready to take on the world.
โอ้ยเฮ้ยมันอ่านมุมกูกูจะตายกูจะตาย
เอ้ย กำลังสู้มันอยู่มีไหนวะ แม่งมาเรื่อยๆเลยวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่หมุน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 โอ้ยเรือรถเรือมันรถเร็วมากไอ้เหี้ยกระสุนไปหมดแล้ว เหลืออีก2 เมตรสุดท้าย
โอ้ยกูเจ็บกูเจ็บ
2 เมตรสุดท้าย2 เมตรสุดท้าย
เออดีนะเพื่อนฮิวให้อะ
เฮ้ยโดนมุมเพื่อนอ่อนมุมมันอ๋อชิบหายละ
โอ้ยหมอแตกหมอแตก
เหลือ3 คนเราเฟ้นเอาไม่ได้ตายอยู่ตายอยู่
ไหวอยู่ไหวอยู่ไอ้เหี้ยแม่งเปิดเกาะ
โอ้มันเอากูแล้วมันเอากูแล้วเอากูแล้วเฟ้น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 กูว่ากูตายว่ะ
ถอยถอย เพื่อนแม่งไอ้หมอตายแล้วอ่ะ
ชิบหายแล้วกระสุนหมด
จัดการตัวเล็กกัน
เฮ้ยเพื่อนเราตายเพื่อนเราตาย
ไม่ไรไม่ไร มันก็ตายเหมือนกัน
เขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่
อ่ะเรายัดระเบิดไป ก่อแตกละ โอ้ยเดี๋ยวเราเก็บปืนเพื่อนมาใช้
อุ้ยแรงแรงแรงท่านี้เราท่านี้แรงเอ้ยเพื่อนเราตายป่ะน่ะ ไอ้เหี้ยกลัวเพื่อนเราจะตายแล้ว เฮ้ยมันก็จะตายแล้วไปเอาไม่ตาย
มาหนึ่ง
เฮ้ยกูจะตายเพื่อนกูดูสิ
เราเก็บปืนไม่ได้ไอ้เหี้ย
ชิบหายเลยเราสองคนเพชรแล้วเราจะตายแล้ว
น้ำหนักเราเกินหน่อยยัด ปืนเราคืนมา
เก็บไม่ได้เหมือนกันเก็บไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ไรเดี๋ยวเรารอให้
ไอ้เพชรจุ๊บจุ๊บไว้จุ๊บไว้กูยิงกูยิงกูยิง
เราจูได้เราเร็วเราเร็ว เดี๋ยวจูให้
โอ้เป็นจีเฮ้ยไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วได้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 
โอ้
เชี่ยแม่งจีว่ะ ได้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 ยิงหน้าอกมัน
โอ้
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายแล้วเออ
แตกเว้ย ยิงหน้าอกเออจุดอ่อนมันอยู่หน้าอกเรายิงข้างหลังมันไม่เข้าเลย
ใช่ ถ้าตัวกูคือยิงต้องยิงลงข้างล่างไอ้เหี้ยเป็นไฟอ่ะ
ใช่
Eat shit and die!
ปืนเพื่อนหล่นเต็มเลยเหี้ย ยิงข้างหน้าแรงสุด
โคตรมันไอ้เฟน
มัน
ไหนดูนี่แต่ละคนได้สถิติอะไรบ้างวะ
nice เลยเอาวะ
เซสเลเยอร์เอนฟอร์เซอร์
ไม่เมื่อกี้เราหยุดยิงคือเราไปเก็บปืนหมอไงแล้วมาฮิวเพื่อนแต่ปืนหมอแม่งเก็บไม่ได้หนักเกินไป
อ๋อ เราหนักเกิน โอเคเดี๋ยวกูไปกินข้าวก่อนเฟน
เดี๋ยวเราไปกินบะหมี่ก่อน
โอเคเจอกันเจอกัน
พอดีเลยโอเคเจอกันเย็น บะหมี่ยายเราทำเสร็จแล้ว